อาแลครับเล่นขึ้นหลังครับเอ่อเสมอจุดหนึ่งๆเนี้ยลูกเกมทันกันเลยครับบ้านอยู่ใกล้กันด้วยครับเป็นตั้งตาครับได้เกียร์ลูกเกมไปเพื่อละแรกสูสีครับโพซิชั่น50 50ครับยิงเข้ากฝ่าใกล้กันครับเอ่ประตูก็เซฟ์ตึ้งเลยครับอย่างนี้น่าจะไปทำงานที่โซโล่ครับน่าจะล็อกได้ดีแล้ครับ ขณะนครับผู้ช่างขับขึ้นเพลงให้กับทีมครับจ่ายรับที่ปาดแตะใส่ไม่ได้ครับปาดขึ้นไปตั้งกันใหม่เลยครับตอนจ่ายให้กับคอยครับตอนอีกทีครับขวาบอลมาตรงนี้ที่คอยไม่ได้ครับเม่แตะกันใหม่เลยครับ ลูกเกตก็เกริ่มมากบสลีปตักรั่งจะใช้วิธีตัดยัด,ด,ดเข้าไปตรงนั้นเลยครับแต่ยังไม่เข้ามุกเท่าไหร่ครับเอาเลยครับโดนจับไปได้บัสตูกับเต้ไม่ดีแล้วครับแจ้งอันมาได้ครับเต้ครับ มีนเนต้ยน yeah. mm ี hm. yeah. mm ่เต้ยอ่าอันนี้พี่บอยนะครับให้กับเต้ยครับเต้ยเต้ยดีมาให้กับพี่บอยพี่บอยใส่ไม่ได้ก็ใส่โดนเจ้าคอยออกครับเอารอยคอยเมียฮะชื่อเต็มเขาเนี่ยนันเลยครับเต้ยขยับอยูเยอะอือจะยิงนำไปก่อนพักเอ็ดตัวนี้ไม่ว่าทีมไรก็ตามเชื่อว่า ขนาดนี้รู้เปไฟเลยครับปาดครับปาดก่อดเสียก็ตรงนี้เต้นะฮะตีครับพวกนนี้ก็ใช้แสลูเล็ตนะฮะตีครับให้กับปาดครับตีเท่ากลางมาที่คอยครับ บัสตียีนจับปาก็ไ่ได้แล้บอนยุกระดอนมือปุง็อ่อารี่เต้นีสินใจอยู่นิดกึงน้่บางอาจารย์หมนะครับปีทิก็บกระจดใจหมดเลยครับอะไรเหมือนกันนะ มีับมาต้องไปก็ไม่ผ่านก็นแทงแย่ซัดเต็มข้อมนันต็แข้งอโเต็มตุ่งด้วยบกแต่มาตั้งนที่ดีใหม่ครับวากงกจาวหมาเลยดูดีีไม่ได้เลยแหม่หาิยามุกตลกก็เพื่อนดูด้วยครับออกมาให้แบบปานรับปาดตุ้งตี ไม่เป็นไรครับน้องไม่ต้งใจก็เตะเตะเอเตน่จะรู้จักกันอย่างดีนะครับสองทีมเมื่อกี้ไ่เห็น่อดนะน้องถูกช้างป่านะครับป่าเป็นนักเตะดีเะเตะทีนะครับยิ้ตลอดเวลาครับปสีปาสีโดนเตะแรงเตะไแนโอ้ต่ นั่นนะครับ้เปิดไปครับโหดมาที่ไม่ใช้ครับซิกปีจิกเปิดไปตบงนี้แหละผมิกเลยครต่อมูหมาที่ลอยครับจัดมาเรอยไม่ผ่านแนวรับครับแลจับสวนจับโดยบางน้นบางนันครับมบางนันจากิล่าพาร์เลยครับโอ้ชื่อพี่เอครับสวยสวยครับื่อ หน้าประตูนี่หน้าดามาไั้นานแล้วนะแบบนี้ครับไปใส่พี่เขาทำอะไระที่ไหนครับฟุตบอลที่ราหากระปองนะครับแต่คาตัวมันผุดเด้อแกดิบชิเกวก จะงานตากระสอบง่ายนนะครับฝากไปบอกพี่ด้วยนะเอออะครกันตีแพ้หน่อยเยอะโอ้อาจารยอะไม่มีอะไรครับ่อยครับได้หมดครับปัดทิพย์ทิพี่หายไปจากเกมเลยนะวัา้เลยี่ดว่า น่าจะรู้จักกันนแล้วก็ถ้าจตัดกับเทนเลยนิดนิดหายไปเลยนะนิดหาบไม่เจอเหมือนกันน้นี่ดไเลยครับตัดก็ได้ครับเต้เต้เต้จุดคนโดนบัสีตวแก้ไขมาได้ับปาตาดีครับให้กับ เห้เห็นให้เก็นตีนขาทำเปขอบเพลงลยครับใส่ต้องเปิดใส่ย่อเนี่ยผลงานเยอะตามไปก็อย่าลืมติดตามรายการเรอในยรับวันนี้สักกาที่แปดแล้วนะครับวันท้าวิหัดวันอาทิตย์ตกแล้วครับเปิดรับอยู่นะครับน่าจะเป็นยุคตีนขานะครับ บอกเลยว่าอาทิตยบรรยากาศจะดีคู่นี้มากมากเลยครับคืออันนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะดีเหมือนกันแต่ว่าอาทิตย์มันดีกว่าครับพูดมันนะครับอาทิตย์เอาด้วยครับติ๊บติ๊บแล้วติ๊บนี่เลยครับตั้งการพาทีครับเขื่อนเขื่อนใต้ครับข่าต่อครับนี่ต่อกะทีนี่เป็นเพื่อนกันนะพี่น้องกันนะ ติดอย่าให้เล <travaille, S 1> oh, ่นง่ายนะปี๊บโอ้โหดี้ท้าวที่เล่นเคยเลยนะครับดังนั้นท้าวไปที่เล่นไม่ได้เลยนะปิ๊เต้ครับสายไปให้กองเพียเลยครับไม่ต้องเดือด ดีก็ไปได้เลยไปเจม,มันทันกันนะฮะิงไหมจุดฟาวบอลเย็นไม่ต่อบเรื่องไม่ได้ครับเพราะว่ามันมันอยูงตรงไหนกันหมดนะครับดีดึงมาได้สวยเลยครับดีลำไทยนะครับไกลไ,ได้แล้วครับลูกนี้ลำไม่ออกนะฮะซัดชูเดียววิ่งฟูดีวดยวกันถึงเลย เพื่อนรีบๆดแต่พุทธแก่เขือนเลยนะปัญหาเลยเนี่ยพก่ครับออกมารับได้ครับโยนมาตรงนี้ก็ยังสกัดออกมารับสำหรับกางด้แนวรับของพุสธลิมบ้านตกรับนะครับปาดยังไม่ดีเลยครับแต่มาให้กับป้าครับ ใหรสังเกตที่มาก็ยังไม่ผ่านต่อเอาอะไครับดีปได้ก่อนไปงจะได้เลยอ้อาวตีไอ้ตีปตีปผัดแค่ขาขายนะเนไม่ได้ครับตีปโจนปองปาฮาลุนุ่มปีกไ่มีอะไรเรับเอาอะไครับพี่บอย ที่บน่ายเจอเหมกันครับวันี้นหายู้ตัดมาตรงนี้ยังมีแบบน้ตัดรไดเลครับตัดออกมาฮาลูฮาลู้ก็ดีอะไรกนเอาอาลกัโดนเต้แยเอาโดนเข้ามาแล้วครัสาสาเต้อ้โหน้ำหนักไม่ดีครับ สกัดทิ้งออกไปครับแม่ไม่เหนื่อยครับนี่การขึ้นมาเห็นแล้วเหนื่อยแน่โอ้ยบอยดีไอเดียการลุกเลยเลยคือผู้เล่นบางคนอาจจะมีเหนื่อยๆบอยนี่เฉื่อยๆเลยคะแนนการแข่งขอนที่50แพ้ิ0นะครับ แต่ระยะทางวิ่งนี้ไม่ตื่นมาตานิ่งๆเปนไปขับแรบเลยครับตื่นมาบลับด้วยรลบโอ้โหสนามเที่ยันี้ที่จะมาณสามโลแล้วนะแต่ละคนเนี่ยดีโอ้โหพี่เอครับโอ้โหทำเด็กได้แต่ขาเลยครับ งไม่พายแล้วเบ๊แตกชาร์ตมาแล้วก็พารุนพาลุงจะหาต่อครับนี่นะครต่อตกเสาได้ครับแตกครับบืนเงียบดูเวลาโอ้โหบีก็ไปติดทีมนีิครับพถ้นติดคับเตียนก็ยุ es, ง to, okay. kind of right. ่งที่หย er ุดเลยนะครับ แต่ัคคร่นวาอคกิรดกเกวิ่งเป็นตักลักเลยครับประตูเซฟรับจีบอยิงจิ้งไปเโอยุดออกไปไกลเลยครับเกมติดตามเลยจะหนุนเรานะครับก็ขอความปรึกษาพนะค้ับและท่าผู้จัดกานฝนายบริหารขอบคุณครับ บรกีฬาครับเฮสครับหรือิน์เนี่ครับไลี่คราบดานฮครับวัวต้นไม้ครับบิ๊กูตะโบเดดีคิวครับตัดิตาครับใครชอบสิงเดียก็ไปพิพูตะโเบนะใครชอบตัดันได้ไปติปตานครับใครอยาซื้อ้าห้ไปไลครับใครอข้าวไปัต้นไม้นะครับ ใครอยากกินพิซย่าก็ไปแบรบิิคิวนะฮะโอ้มีหมดเลยคนระับใครอยากไปอาบอ้ตัวห้าชวนผมไปด้วยนะครับมอ, <laughs> อยู่ตรงนี้แหละฮะี่ยมาครับเต้ยิงมาลูกนี้วยก็ังติดเลยคืเอเหมือนเล่นทันกันนะฮะนันก็เลยประตูมันก็เลยน้อยแต่เออมันสูสีะครับขอไมู่กครนะ ไอ้เนะก็ไม่แตกครับหรือจะแตกกันไปก็ได้ครับติดในรถติยุบยุบบ้างอะไเดือครับอบไม่มีครับเต้ยได้ครับเขาบินขัติยาครับแต่ตัวนะารอาการโอ้โหทีเอครับคู่กันเยประตู่ทีเยอะเลยครับ ครับสายเต้เต้ไม่ขาดปานเด็ดโอ้โหเปลี่ยนตัวเลครับไทยครับเด่นเด่นเด่นแล้วไทยอ้าวไม่ใช่นะฮะดู่าดูดิ๊ก่อนนะตะคิวแล้วตะคิวแล้วตะคิวนั่นเลยครับ ผมตายแล้วยังไม่มีด้วยครับเห็นแล้วกูเหนื่อยแทนเลยทำไมไม่เอาเพื่อนมาด้วยไม่มีเพื่อนนะครับเรื่องโค้งหมดแล้วนะฮะใครช่วยโค้ชพี่จอยหน่อยเนี่ยในสนามนี่คู่ท้ายเฮ้ยไมีบออลมาเข้าไว้เห็นแล้วกูเหนื่อยแทนกูคงติดเพื่อนแล้วลุงท้าใส่ก็เอ้ย เออไปวัวแย่พ oh sí oh ุ่งตายวันนี้บอกเลยครับโอ้ยวู้ยวู้ดกอดวันนี่แบบไปหลับสบายแล้ะมันตาทีมกัดกาดก็ดีครับนั่นแหละเอาเลยครับบุ๊กี้เม้าเลยเล็กๆใหญ่ก็เอาเลยผมอ่อนเนื้อช่วงนี้ผมทำอะไรบ้าเต็ม

คือถ้ามันมีนมใครนำนี่มันจะสมบูรณมากนะครตอนนี้เหมือนเล่เนเตนนี่แมทนะครับทดสอบทีมลุ่ครับโอ้ยไม่มีเวลาเลยครับปล่อยพีบไ,ไ,ไ,ไม่ได้เลยครับแต่คือตอนนี้ถ้าใครยิงนำนี่โอ้ได้ลุ้นเลยครับปาตานี่ถ้าโดนยิงีนำนี่โอนหนักเลยนะฮึดระบาดครับ ตาไม่ดีเต้เต้ไหนที่บอยมีเวลาเยอะเลย่บอยต้เต้เต้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเตมาขีขาข้างไตะคิวด้วยฮนี่งออกเปัดตไมเข้าเบ็นง่ายกว่ากับตู้เต็อันเป็นข้อเลยครับูมันเร็วด้วยครับโอ้ยนำไม่ได้นี่หม่เหนื่อยดีเ ดูแค่วันนี้จะลงเอยที่ใดครับถ้าสัลลัตเอนี่ก็ต้องชนะเอ้่อนนะเพราะว่ายังไม่เคยชนะใครนะครับน,นี่ครับมา,า,า,าก็บไทยวอชเดีดีนไม่ความสามารถเฉพาะตัวดีครับเอ้ยยิงจั่จามาได้ครับเอ้ยเป็นนักต่าง방เลยครับเลือด เปลี่ยนตัวครับม้อาบาสไปลงมาครับร้ากายอาปานอกลูกก็เนอนกันนะ <c oughs> อาลูดออกไปครับลองบันลงมาหรือเปล่าเปลี่ยนไหครับยังนะครับเป็นการ่เป็นการเปลี่ยนครับแต่เกตบ้านตาจะหายใจทำสีสังหงแล้วนะครับ ไม่ปีครับแม่ิีจริงๆครับยังไม่ยุบเลยครับจ่ายมาไม่ดีครับหาไม่ได้ครับโอ้โหเซฟจุดเลยครับนม่ประตูนี้ใช sí yeah> ้ได้เลยครับเปีนะเออแล้วป้าเล่นไรเ็สรโจดโดิปีนิด ทำได้สวยทีเต้โอ้โหเต้ขยันมากเลยฮะได้จากขาเลยด้วยครับปล่อยไทยูปล่อยครับแหมโดวโบ๊ทครับแย่งไปบัทตีครับบัทตี้ก็่ายล็กอีกครับมิสไซเคอร์ไปดู่ว่ปล่อยเนี่ยบัทตี้เนี่ยสบายไซเกอร์เนี่ยโอ้โเอ้าฮูวีจบครับ เเอ,อและพน,นาทีสุดท้ายแล้วครับจะทำอะไรรีบทำครับเห็นไหมบางนัน<ป>หวังก่อนมาตรงนี้ครับรีครับไม่ได้ครับ นั่นเลยครับไปให้พี่บอยครับพี่บอยโอ้โหพี่บอยกับฟานครับแหมขาดศิี่์นะครับติดตัวครับติดตัวฟานออกมานับแหมรอบนี้เล่นได้ดีนะครับวิ่งไปเยอะเลยครับน้ำหนักถ่ายไปห้าโลงองครับฟานกับพี่บอยเล่จัดกันนะครับ เคยกินปากกันมาก่อนนะครับโอ้โหจังหวะไปครับไปทไหนครับแต่ยังเล่นได้เย็นได้รีบออกก่อนออเล่นเร็วได้นะครับเล่นเร็วได้นะครับวันน,วนี้นักเตะยบ้านตาดิสองสนาทีแล้วสองสนาที เต๋อบัตรานีกลับบ้านไปนีหลับสบายนะครับคือตอนนี้จยใจนะฮะดูตรงเลยโนมือใล้วตมือแม่ตีบอกว่าโดนน้าแขนะเป็นท่าสิะไม่เป็นไรครับรูจ่อยตเพราะว่ามุมมอง ป็นที่เจรงอาจารย์เราเเราก็เห็นเหมือนกันเงี้ยะเต้หยุดกันนะดูวิ่ไม่หยุดเลยนะเต้ที่บอยอะที่บอยกับบางตาเยอวที่บอยออกรีเรีดกับเต้รีดกับาตกินเ ครับน่ากัู้สับตะเองเองฮู้เยไอะเลยครับใส่เว้นเนี่ยนะฮะศึกาสิบเลยต่อาไม่ได้ต่อให้โดนดบเอาแล้วต้องจับมาแดงตัวเองก่อนเลยตรงแม่ตีต้หกระจัดเลยครับฮักเยนเลยดิบิดเดียวก็ิดเดียว ใครได้มาตรงอันนี้ชนะไปเลยนะี่ยผมบอกตแต่เราอยา่าไปคิดเลยแ่ทั้เรื่องหมดชนะเลยสามีนะเอาเลยวันมีเวลาดีตาอปีเฮ้ยแม่ฮีมัได้วโหผู้เตือเจนผ้พปรกุี่เวลาครับ เอ้ยอ้าวโอ้ยโอ้ยอ้าวที่บอกยิ้มตั้เหงือกขาวเลยถึงเวลาแล้วเอาเลยครับไม่สนใจที่บบตั้าตานี่เอาชนะเลยเนี่ยหมากเอาชนะเลยเนี่ยตอนนี้เปะทิ้งก็เอาเลยเขาเป็นได้โอ้ยอาจารย์ดูเวลาแล้วนะครับนีาจะเป็นโอกาสท้ายแล้วเนี่ยผมว่าเลยแอนชั่นสายหรือเปล่าครับ ปกดเวลาครับกดแรงด้วยครับตอ้ออยงแขไม่ได้ดิคือก็ไม่รู้จะพิจอะไรนะครับก็จับไม้จับมือก่อนนะครับคือทั้งแอ่หมู่บ้านแค่หายแค่ร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวไปสัมพั์กันเองนะฮะที่หลังหลังเวทีได้เลยนะครับแลกเตอขอลายนะครับขอเล่าไว้หนึ่งขวดนะครับขอของกินไว้เยอะๆนะฮะเสมอให้ไปดึงๆแลนวเรี่กน่าสนุกมากๆนะครับ